และเรียบร้อยครับผมนะฮะ สองศูนย์ ครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะมันเกิดมาจากคอมเมนต์ของเด็กกระโปกคอมเมนต์นี้ครับ ซึ่งในไลฟ์ในครั้งนี้นะฮะมันเป็นการต่อสู้ระหว่างคนไทยกับคนลาวครับแต่ไอเด็กคนนี้นะฮะมาเม้นเรียกร้องความสนใจครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะผมว่ามันเม้นว่าอะไรนะครับ
สองคนเนี้ยฝีมือยังไม่เท่าไหร่เลยสองคนเนี้ยฝีมือต่ำเกินพี่ชายก็ไม่โหดเลยอะถ้าเจอผมรู้เลยใครชนะถ้าเจอผมอะนะพี่จะอึ้งทึ่งเสียวแค่ไหนพี่ครับผมอยากเจอไก่สองตัวนี้สองคนเนี้ยผมคนเดียวก็ชนะน้องมิวกับคนลาวคนเนี้ยสู้กับผมอ่ะคนเดียวอ่ะผมชนะร้อยเปอร์เซ็นต์ฝีมือต่ำเกินพี่ชายจัดให้ผมหน่อยได้ไหมอ่ะผมอยากเจออ่ะสองคนเนี้ยผมคนเดียวชนะร้อยเปอร์เซ็นต์
นั่นแหละครับพอมาเม้นแบบนี้นะฮะผมรู้สึกว่าไอ้คนคนนี้นะฮะไม่รู้ว่าสัญชาติอะไรนะฮะเขามาดูถูกคนไทยกับคนลาวครับเพราะงั้นแล้วผมเลยจะเอาคนไทยกับคนลาวนะฮะสองคนนี้นะฮะมาสู้กับเขาครับเพราะว่าเขาบอกว่า สองหนึ่ง เนี่ยเขาก็ไหวนะฮะแต่ผมจะไม่ให้ลุมนะครับผมผมจะให้เข้าทีละคนนะครับและมาดูซิว่าไอ้คนที่บอกว่าโหดนักโหดหนานะฮะมันจะโหดสักแค่ไหนครับเอาละครับผมมารับชมกันเลยครับ โอ้เจ้าซาตาน rank Diamond หนึ่งนะฮะ community ไม่มีฉายากูก็อยากเห็นเหมือนกันจะโหดสักแค่ไหนมา โอเคเจ้าซาตานรับเพื่อนมาแล้วอ่ะน้องมิวน้องมิวสร้างห้องเลยครับเดี๋ยวพี่เชิญเข้าทั้งสองคนเลย โอเคผลพวงสำหรับคลิปนี้นะฮะเกิดจากคนมาขิงใน stream นะฮะหาว่าน้องมิวนะฮะกับคนลาวกากนะครับผมผมก็อยากรู้เหมือนกันครับว่าเขาจะโหดสักแค่ไหนนะฮะแล้วเขาขอร้องให้แบบเล่น สองหนึ่ง ด้วย สองหนึ่ง สองหนึ่ง เดี๋ยวผมไม่ให้โกงนะผมไม่ให้ลุมนะผมจะให้เข้าทีละคนนะฮะแล้วมาดูซิว่า เขาจะเก็บ สองหนึ่ง ได้จริงหรือเปล่าถ้าเล่นได้จริงนะผมชมเต็มที่ครับผมจะอวยแบบอวยว่าเก่งมากๆนะฮะแต่ถ้าแพ้นะก็พอจะรู้นะว่าคำพูดที่ออกจากปากผมจะเป็นคำพูดแบบไหนนะฮะมา มาดูกันเดี๋ยวรอน้องมิวสร้างห้องก่อนนะครับน้องอะไรนะน้องเจ้าซาตานน้องมิวลงถังสร้างห้องเสร็จแล้วมาน้องมิวย้ายพี่เป็นคนดูด้วยครับอ่าโอเคต่อไปก็เชิญทางด้านของเจ้าซาตานเจ้าซาตานอยู่ไหน ฮะ เอาละฮะรอบนี้เป็นทางด้านของคนไทยกับคนลาวร่วมมือกันนะครับเพื่อที่จะกำจัดเจ้าซาตานนะฮะเออโอเคถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับผมมาดูสิฮะว่าคนโหดเขาจะโหดสักแค่ไหนนะฮะกฎกติกาของเรายังเหมือนเดิมนะถึงแม้ว่าฝั่งของเราจะมีสองคนนะฮะแต่ว่าเราจะให้เข้าทีละคนครับดูซิว่ารอบนี้ใครจะเข้าก่อนนะครับผม คนลาวปะทะเจ้าซาตานครับเกมแรกโอ้โหดูสเต็ปกระต่ายวะฮะโอ้โห อ่ากูขอดูเหอะกูขอดูหน่อยว่าเจ้าซาตานมันจะโหดหรือเปล่านะฮะ มาเจ้าซาตานมา วิ่งแรกนะครับไม่ยืนรอนะอ่าเจ้าซาตานโชว์สเต็ปการยิงหัวไปหนึ่งทีฮะ แม่ยิงหัวนะฮะ ขอดูคนเราดีกว่า มา ใครจะยิงหัวใครครับ ไม่แอบนะครับไม่แอบนะ โอ้โอ้ก็อัดตัวเหมือนกันนี่นะไม่เห็นโดนหัวเลย <laughs> เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย โอ้ โอ้ ปังโอ้ก็อัดตัวเหมือนกันเนี่ยโอ้แล้วเรียบร้อยฮะเจ้าซาตานยิงคนลาวล่วงไปครับผมเอาว่ะ น้องมิวได้เวลาเข้าแล้วฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตึงว่ะตึงว่ะตึงว่ะ โอ้ยิงหัวตึงอยู่นะฮะแต่ก่อนหน้านี้โดนตัวเนี่ยโอ้ไม่น่าโดนตัวเลยน่าจะโดนหัวตั้งแต่นัดแรกนะครับผม ไหนจับภาพดูสิเจ้าซาตาน เจ้าซาตาน เอาว่ายังไง ยังไง โอ้โห เอาเอาเอาเดี๋ยวออกก่อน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  ออกก่อนออกก่อนออกก่อนเออ อือลากหัวขึ้นฟ้าเลยฮะ โอ้โห โอ้ <laughs> แม่เจ้าซาตานนะฮะ นั่นแหละฮะจอมมารซาตานโดนน้องมิวลงส้วมฮะยัดไปเลยฮะสวัสดีคนดูทั้งหนึ่งร้อยกว่าคนด้วยนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ถึงร้อยไลค์ด้วยนะเพื่อนๆนะฮะรอบนี้เป็นรอบระหว่างน้องมิวนะฮะคนไทยกับคนลาวนะร่วมมือกันนะฮะกำจัดคนคนปากดีนะฮะอ่าคนตึงพลาดได้ไงครับเนี่ยจริงๆคนตึงมันควรจะเจ็ดศูนย์นะนะจริงๆไหมว่าไหมคนตึงมันควรจะเจ็ดศูนย์น่ะนะครับอืม จริงๆแล้วเนี่ยคนถ้าได้ชื่อว่าตึงแล้วมันควรจะเจ็ดศูนย์นะฮะมันไม่ควรที่จะแพ้แม้แต่เกมเดียวเลยจริงๆอืม นะฮะ อ่ะรอบนี้น้องมิวลงมือก่อนครับผม อ่าเออเออ เออ อ่าแล้วรอบนี้เจ้าซาตานยิงน้องมิวล่วงไปครับผม ซ้ำซ้ำแล้วยิงหัวน้องมิวไปฮะมารอบนี้เป็นพ่อหนุ่มคนลาวฮะมาแล้วฮะ และเรียบร้อยครับผมนะฮะสองศูนย์ครับ น้องมิวบอกคนตึงต้องเจ็ดศูนย์น้องมิวมารอบนี้โชว์ยิงหัวอีกสักเกมมาน้องมิวมาตอนนี้ก็สองศูนย์แล้วฮะ เกมนี้จะร้องไม่ได้นะผมต้องพูดอย่างนี้ว่าเกมนี้จะร้องไม่ได้เพราะว่าคุณเป็นคนขอ สองหนึ่ง เองนะฮะมันไม่เกี่ยวหรอกว่าคุณจะยิงหัวคมสักแค่ไหนนะครับผมนะฮะแต่คุณเป็นคนขอ สองหนึ่ง เองซึ่งเราไม่ได้ให้ลุมนะฮะเราให้เข้าทีละคนนะฮะแล้วถ้าเกิดว่าคุณแพ้คุณก็ต้องยอมรับความพ่ายแพ้ของคุณนะครับ และเรียบร้อยครับผมนะฮะสามศูนย์ครับ อือฮึ เป็นลมเหรอคะอุ้ยน้องมิวขิงจัดเลยอ่ะน้องมิวบอกว่าเป็นลมเหรอคะอ่ะอ่ารอบนี้คนลาวเข้าครับผม เออเออ เข้าหน่อยนะเข้าหน่อยนะ อือหือ โอ้โห อ้าวอ๋อพันยาพันยาอยู่นะพันยาอยู่นะฮะรอบนี้ขอพันยาหน่อยละกันอือหือ โอ้ย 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 ยังไงยังไง ยังไงอุ๊ย อืมเฮียแม่งหนีอย่างเดียวเลยเฮ้ยโอ้โห สัตว์แม่งจุกอย่างเดียวเลยอะดูดิ โอ้สังหารด้วยสังหารไอ้เหี้ยอัดตัวเกมนี้ไหมแต้มอัดตัว โอ้ยเจ้าซาตานสังหารครับผมโอ้สังหารว่า ดูดิฮะสังหารน่ะไม่ได้ยังสามศูนย์อยู่ยังสามศูนย์อยู่ครับโอ้ทุกคนดูดิฮะคนโหดอัดตัวครับผมวิ่งจุกแล้วอัดตัวก็เฉยเลยอ่ะดูดิ อัดตัวไม่ได้ยังสามศูนย์อยู่นะไม่ให้แต้มนะไม่ให้แต้มนะยังสามศูนย์อยู่นะคุณต้องยิงหัวสองคนนะฮะเพราะว่าคุณขอสองนะฮะ อืม เรียบร้อยฮะสี่ศูนย์ครับผม โอ้คลิปนี้นะคนไทยคนลาวจับมือกันนะฮะโค่นเด็กเกรียนอุ้ยคลิปนี้คนดูต้องเยอะแน่เลยอะถ้าลงไปอะ เอาว่ามิวลงถัง เกมนี้น้องมิวจะโชว์ยิงหัวเอ้ย แล้วน้องมิวก็จะพูดว่าสลบแล้วเหรอนะฮะ โอ้แม่งไม่แลกเลยอะมึงจะร้อยเขาเข้าอย่างเดียวเลยอะดูดิ โอ้ มันไม่วิ่งสวนเลยอะมันจะร้อยเขาวิ่งเข้าอย่างเดียวเลยอะ เป็นลมแล้วเหรอคะอุ้ยน้องมิวเป็นลมแล้วว่ะ น้องมิวครับถ้าเกิดว่าเขาไม่ยอมเข้าน้องมิวก็ไม่ต้องเข้านะ เออถ้าเขาถ้าเขาจะเล่นแบบถ้าเขาจะเล่นแบบไม่ยอมวิ่งแลกกับเราอะเราก็ไม่ต้องเข้ากับเขานะครับ อืมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราวิ่งเข้าอะเราจะเสียเปรียบมันเป็นการ snap ยิงไง เห็นไหมถ้าเขาไม่เข้าเราไม่ต้องเข้าด้วยนะครับมันเป็นการ snap ยิงเราได้ถ้าเราเข้าอ่ะมันไม่ได้เก่งนะแต่มัน snap มันแอบยิงเรานะฮะซึ่งอัตราการยิงหัวมันจะง่ายกว่าถ้าเราวิ่งไปตรงๆอ่ะนะครับ ถ้าเขาไม่เข้าเราก็ไม่ต้องเข้าครับ อืม เขาเหลี่ยมกับเราเราก็ต้องเหลี่ยมคืนนะครับเราไม่ต้องไปแลกขนาดนั้นเพราะว่ามันจะเป็นฝ่ายเราที่แพ้ถ้าทำอย่างนั้นน่ะ เหลี่ยมทุกดอกบอกว่าโหดปัง เรียบร้อยฮะห้าต่อศูนย์ครับ ที่ผมจับกล้องที่เขาเนี่ยเพราะว่าผมกล่าวว่าจะเห็นช็อตที่เขายิงหัวโหดๆนะผมก็เลยจับกล้องที่เขานะฮะก็เลยไม่ได้ตัดภาพมาดูคนไทยคนลาวนะฮะอือฮึ มาเจ้าซาตาน เทพเจ้าแห่งความตึงนะฮะห้าศูนย์แล้วนะ โอ้แล้วน้องมิวโดนยิงหัวฮะเจ็บนิดๆหน่อยๆน้องมิวเออ อุ้ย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 ปังโอ้โหไม่โดนหัวว่ะยี่ โอ้โหแล้วเรียบร้อยน้องมิวโดนยิงร่วงไปฮะ มา หนุ่มลาวเอาไงรอบนี้หนุ่มลาวต้องแบกแล้วฮะ โอ้ step เดิมอีกแล้ว step เดิมอีกแล้วสนง snap นี่มาเต็มเลยมึงเนี่ย ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า <laughs> กูก็นึกว่าเจอมาสองจะแบบยิงหัวคมๆทั้งสองคนอะไรแบบนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะ เออโอ้ยเจ็บหนักนะเจ็บหนักอะอ้ายกากเลือดเออ อุ้ยหัวบิดนะหัวบิดนะ โอ้ยไม่เข้าเลยฮะไม่เข้าเลยสนง snap สจุกนี่เต็มเลยฮะเออเออ อืมอุ้ยอุ้ยตัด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  อืม อือ โอ้โหเอาว่ะรอบนี้นะตีขึ้นมาเป็นห้าต่อหนึ่งครับผม เอ้ยเจ้าซาตานก็ไม่ธรรมดานะฮะเพิ่งได้หนึ่งแต้มครับผมนะยิงหัวสองคนนะฮะว้าวแต่ก็ยังห่างไกลความจริงอยู่แล้วครับ ปุ๊บ อะไรอะไรต่อยอะไร โอ้โห พันยาก่อนพันยาก่อนพันยาก่อนอือหือเมื่อกี้นี้นะถ้า damage เต็มเม็ดเต็มหน่วยกูนี่นะชนะไปแล้วฮะคนไทยฮะไอ้คนไทยคนลาว เอาเอาเอาแล้วมาเอาแล้วมาตั้ง ice wall อยู่ด้วยกันเอาเอา อ่ะน้องมิวนั่งรอฮะ เฮ้ยมันไม่เข้าเลยวะเฮ้ย มึงจะถอยไปอะไรนักหนาเนี่ยเฮ้ย เออบ้านมึงยูเทิร์นเยอะเหรอ โอ้
First blood.
พี่บอกแล้วไงว่าถ้าเขาถอยอ่ะเราไม่ต้องเข้า เออ มัน snap ยิงได้ step คนตึง <laughs> ไอ้เหี้ยถอยอย่างเดียวเลยคนตึงกู แม่ ถอยอย่างเดียวเลย
Double kill.
โอ้โห ห้าต่อสองครับผม step คนตึงอะโอ้โห เอาว่ะเฮ้ยไม่แน่นะเว้ยอาจจะใช้ step step แบบ step U-turn แบบนี้นะฮะตีขึ้นมาเป็นห้าเท่าก็ได้ใครจะรู้ เออเออไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าให้เขาเข้ามาแม่งพอเราดันแล้วไม่ยอมดันน่ะมึงต้องเข้าแล้วแหละรอบเนี้ย อืม เออ เออ เออโอ้โหไม่โดนหัวได้ไงจังหวะเมื่อกี้นี้จังหวะเมื่อกี้นี้ไม่โดนหัวได้ไงหรอ อ่ะอันนี้ก็แอคต่อไปตัดภาพนะ พันยาพันยาพันยงพันยาก่อน จะยื้อกันยันวงบีบเลยเหรอ เอาหน่อยเอาหน่อย โอ้แล้ว position ตรงนี้แม่งยิงยากด้วยนะฮะ อัดตัวไปเน้นๆฮะ เอาเจ้าซาตานโอ้โหแล้วเรียบร้อยเจ้าซาตานยิงหัวไปฮะ
First blood.
เอาสังหารโอเคสังหารนะฮะไอ้เจ้าซาตานก็เคยสังหารหนึ่งเกมนะครับผมน้องมิวสังหารเอาแต้มมาบวกเลยฮะหกต่อสามครับผมเอาว่ะเอาว่ะหกต่อสามฮะแต้มบวกเลยเกมนี้อย่าให้พี่ผิดหวัง อ่านะครับเกมเกมนี้นะฮะน้องมิวเปิดฉากนะฮะนำขึ้นมาแล้ว และยังไงเจ้าซาตานเจ้ายุทธภพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เจ้าผู้แข็งแกร่งสองหนึ่งก็ไม่กลัว โอ้ เอ้ยหัวคมคมเอ้ย อุ้ยพันยาเลยฮะเจ็บหนักฮะเจ็บหนักฮะอูแวเลยฮะอูแวปัง เออมิวลงถังหัวเอ้ยไม่โดนหัวได้ไงไอ้ เฮียกูเห็นแต่พวกมึงอัดตัวกันตอนเนี้ย ไอ้เจ้าหัวไป โอ้โหแล้วเรียบร้อยน้องมิวโดนฮะ เอาว่ะซ้ำว่าเจ้ายุทธจักรเอาเร็ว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 ไอ้มิวตายแล้วเฮ้ยไปเร็วเร็ว โอ้ เจ้ายุทธจักรฮะ มาตัดภาพมาดูเจ้ายุทธจักรหน่อยอุ้ยเจ้ายุทธจักรเจ็บหนักฮะเจ็บหนัก เจ็บหนักเลยฮะบอกเลยฮะ ท่านเจ้า เอาวะท่านเจ้ายุทธจักร เออท่านเจ้ายุทธจักรอัดตัวครับผม ปัง อย่าเข้าอย่าเข้าอย่าเข้าเขารอ snap เขารอ snap ไม่เข้าไม่เข้าแม่งเหลี่ยมเหลี่ยมเฮี้ยเหลี่ยม
Double kill.
อีสังหารนะสังหารนะครับไม่ให้แต้มนะครับ คนตึงอัดตัวโอ้ไม่ไหวเลยว่ะก็นึกว่าจะหันมาแล้วงัดหัวพัวอะไรอย่างนี้นะฮะโอ้ท่านเจ้ายุทธจักรปัง คือเกมนี้อัดตัวได้นะจริงๆ ทีมไทยกับลาวเนี่ยสามารถช่วยกันอัดตัวได้เลยนะฮะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันอัดตัวไปเกมยังไง <laughs> เกมนี้อัดตัวชนะถือว่าได้แต้มนะฮะ คือเกมนี้ถ้าอัดตัวชนะถือว่าได้แต้มเลยนะ อืม โอ้โหโอ้หัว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  โอ้โหไม่โดนหัวได้ไงวะ จังหวะเมื่อกี้ถ้าเป็นผมนะหัวแตกไปแล้วเออจริง อ้าวเจ้า อ้าย ภูมิใจจริงๆเลยสำหรับน้องมิวกับน้องคนลาวรอบนี้นะอ้าเฮ้ยเจ้ายุทธจักรมา ก็ไม่รู้จะแอคยังไงเลยครับอืมถ้าเปิดกล้องนี่ผมพุงกอดอกไปแล้วครับอืม อ้าย <laughs> อ้าย ก็แบบว่าก็ชนะครับอืมเจ้ายุทธจักรนะฮะแบบโหดมากอยากเจอสองหนึ่งนะฮะก็แบบว่าเออ อ่า <laughs> โอเค ก็ชนะครับแค่นั้นแหละนะครับ